ระบบอัลตราโซนิกประกอบลงกล่องพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ เป็นไซส์มินินะครับ ที่ใช้งานง่ายมากๆ เราต่อทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกลอยสามารถต่อน้ำประปาเข้าได้เลย หรือจะเติมน้ำทางช่องนี้ก็ได้นะครับ บรรจุน้ำได้ หกจุดห้า ลิตร ตัวนี้อัตราการกินน้ำอยู่ที่ สอง ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ภายในนะครับประกอบไปด้วยอัลตราโซนิกขนาด สี่ หัวพ่นนะครับ มีถังบรรจุน้ำนะครับ ต่อลูกลอยเข้าได้ ใช้งานง่ายมากๆนะครับ ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของทาง fogeasy ได้นะครับ โดยแอปพลิเคชันของทาง fogeasy เนี่ยนะครับ ใช้งานร่วมกับตัวนี้ สายเซ็นเซอร์ยาว สิบ เมตร ตัวนี้กันน้ำได้แล้วก็แม่นยำสูงมากๆนะครับ ตัว แอปพลิเคชันเนี่ยมีค่าแสดงผลเป็นค่าความชื้นและอุณหภูมินะครับ สามารถสั่งการจากระยะไกลได้นะครับ มีระบบ manual นะครับ สามารถเซตตามความชื้น เซตตามอุณหภูมิ เซตตามเวลาได้นะครับ ตัวนี้เราเซตอุณหภูมิความชื้นได้ มีกราฟแสดงผลย้อนหลัง สามารถเซตเวลาได้ถึง สี่ ช่วงเวลา แล้วก็มีฟังก์ชัน Loop Time ท่านใดที่ต้องการระบบ auto สามารถเซตเป็นค่า วี พี ดี ได้นะครับ เป็น auto วี พี ดี ทำงานตามการเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเรารู้กราฟว่า วี พี ดี ค่าไหนเหมาะสม เราสามารถเซตได้เลย ยกตัวอย่างผมเซตไว้ที่หนึ่งนะครับ เมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงปุ๊บความชื้นก็จะแปรผันตามอุณหภูมิบรรทัดที่สองนะครับ เมื่ออุณหภูมิร้อนความชื้นต้องการเยอะมันก็จะพ่นหมอกบ่อย เมื่ออุณหภูมิเย็นนะครับ ความชื้นต้องการน้อย มันก็จะพ่นหมอกน้อยลง ทำเป็นระบบ เอ ไอ นะครับ สามารถคิดเองได้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันเทพมากๆนะครับ
Fox Fox Easy.